สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หนูก็จะมาสกัดน้ำมันหอมระเหยจากใบมิ้นท์นะคะ
I'm sorry.
ใบที่หนูกำลังเก็บอยู่คือใบสเปียร์มิ้นท์นะคะ
I see.
พอเราเก็บเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเด็ดเอาแค่ใบนะคะทุกคน พอเราเด็ดใบมิ้นท์เสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็นำไปล้างน้ำได้เลยค่ะ ถ้าล้างน้ำเสร็จแล้วเราก็มาเตรียมอุปกรณ์ที่มีฝาปิด เพื่อที่จะมาใส่น้ำมันกับใบมิ้นท์ของเรานะคะ หลังจากนั้นเราก็จะนำใบมิ้นท์ของเรามาหั่นเพื่อให้ได้กลิ่นหอมนะคะ พอหั่นเสร็จแล้วเราก็นำมาใส่ภาชนะของเราได้เลยค่ะ น้ำมันที่เราจะเตรียมไว้มีสองอันนะคะ คือน้ำมันมะกอกค่ะ กับ baby oil ค่ะ แล้วเราก็จะนำน้ำมันนะคะมาเทใส่ภาชนะค่ะ เอาให้ท่วมใบนะคะ อย่าลืมปิดฝาให้สนิทด้วยนะคะทุกคน พอได้แล้วเราก็จะนำมาวางหมักทิ้งไว้นะคะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน ขอบคุณที่มาดูนะคะ ขอบคุณค่ะ